สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูส่วนครับมื้อนี้เอาที่ละหลังจากเลิกงานมาเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้หลังจาก อ่ารุ่น รุ่นหวยแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดแน่ครับ มีมีโชคมีลาภแน่จักหน่อยบ่ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ หลังจากรุ่นหวยแล้ว อาการมันก็สิออกเด้พี่น้อง <laughs> สำหรับคนบ่ถือหวยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง อันก็ อาทิลาขอแสดงความดีใจครับผู้เพิ่นมีโชคมีลาภเนาะผู้เพิ่นถูกหวยมื้อนี้ครับ ขอแสดงความดีใจนำอืม วันหน้าก็ขอให้ มีโชค หลายๆกว่าเก่าเด้อโชคใหญ่กว่าเก่าพี่น้องโอ้ยขอโทษที่เรานั่งไหม อืม โชคมีลาภหลายกว่าเก่าอืม จังซี่แหละครับ หลังหวยออกมันก็อยู่ประมาณนี้แหละครับเนี่ย คนซื้อหวยซื้อเลขบ่ถือครับบ่ทันมีโชคปานใด หลังจากหวยออกแล้วก็สิอยู่ประมาณนี้ มาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้เอาทีละ หลังจากเลิกงานมาแล้วก็ บ่มีหยังเฮ็ดกินเนาะ ก็เลย ว่า ซื้อมาม่ามาเฮ็ดกินแซ่บๆกันนะว่าซั่นนะ ขึ้นจากสดร้อนๆ ก็บ่ได้เกี่ยวกับ เลขดอกครับ <laughs> อยากสดร้อนๆเบิ่งว่านะ มื้อนี้ก็ ฝนก็ตกอยู่แต่กลางวันแหน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เซาแล้วล่ะแต่ว่าหั้นเอาๆอยู่บ่แน่คืนนี้อาจสิมาอีกอยู่ <laughs> อยู่แถวอั่น อยู่แถวอั่น บางโพ ว่าติล่ะอยู่พักอยู่แถวบางโพเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยแต่งตัวบ่เรียบร้อยเอ้ามันร้อนพี่น้อง <laughs> เอามากินข้าวเอ้ยมากินนั่นมาม่านำกันครับพี่น้อง ก่อนวันหยุดมื้อนี้วันศุกร์เนาะครับเนาะ กินมาม่าแซ่บๆนำกันสดร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยอายทวนๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง สำหรับผู้เพิ่น ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็ เราก็ขอแสดงความยินดีนำพี่น้อง อืม สุดยอดเลยพี่น้องนะ ใส่เห็ด ใส่เห็ดใส่ปูอัด ใส่ไข่ใส่ผักสดพี่น้องแซ่บ บีบ บีบน้ำบักนาวสดใส่บาดโอ้ยหอม หอมมันสมน้ำบักนาวห่วยๆ แซ่บพี่น้องแซ่บ แต่สิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่น ผ่านเกณฑ์มาแล้วเพิ่นก็ว่า ให้ลงคลิปดู๋ๆพุ่นเนาะ แต่ไป สะสมคะแนนเอาอั่น คนเข้ามาเบิ่งเอาอั่นนั่นนะ คะแนน สี่พัน สี่พัน นั่นชั่วโมง หมู่ว่าสิเฮ็ดหยังนำเนาะ บ่ได้ออกไปไส ช่วงวันทำงานก็ทำงานแหมพี่น้อง ก็เลย ก็ติชมเด้อเข้ามาได้ แล้วก็ ผู้ใดมีคอนเทนต์อิหยังดีๆก็แนะนำเอานำแหน่ เอาสิได้ เฮ็ดนำหั้นนะ <laughs> ลองเบิ่งแล้วนะเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่เรื่อยนะพี่น้อง อืม ขอขอบคุณผู้คน ติดตามแล้วก็ เข้ามาเบิ่งให้ บ่พิมพ์คอมเมนต์ก็บ่หยังครับพี่น้องว่าแต่เข้ามาเบิ่งให้เอา เบิ่งให้มันครบสามนาทีแล้วจั่งว่ากัน <laughs> พี่น้องเอ้ยรู้ตัวกันเพราะมันได้เป็น ผ่านอันหนึ่งไลนะ แซ่บอีหลีพี่น้อง อันนี้ก็โดนๆกินเทื่อนึงได้มาม่าก็ได้ บ่ได้กินซุมื้อ ส่วนมากก็กิน ช่วงหลังจากหวยออกแล้วพี่น้อง <laughs> เอาเสียว่าหลายๆคนก็สิ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ถือหวยบ่ถือ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลืมลบข้อมูลออกที่ไหนบ่สิเต็มอีกหรอ ว่าจะได้ บ่กี่นาทีเอง สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่ง เข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์กด แชร์ให้กำลังใจอาวทิดหล่า เดี๋ยวเบิ่งมื้ออื่นว่าอาวทิดหล่าจะมีหยังมาลงคลิปให้เบิ่งพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เอาประมาณนี้เนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม